คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รวมหวยซองนะครับงวดวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับ ปักหลัก 10 ล่าง ปักหลัก 10 ล่างนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 ให้หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 3 ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ ปักหลัก 10 ล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพหวยซองจอมขมังเวท จอมขมังเวทนะครับ ข้อมูลบนนะครับให้หลัก 5 นะครับ ข้อมูลบนให้หลัก 5 นะครับ 50 52 56 50 52 56 3 ตัว 1 ชุดนะครับ 956 956 ล่างนะครับให้หลัก 0 นะครับ ล่างให้หลัก 0 นะครับ 20 40 70 20 40 70 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองจอมขมังเวทนะครับ มันๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองซุปเปอร์เฮงเฮง ซุปเปอร์เฮงเฮงนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 2 นะครับ บอกบนนะครับ ให้หลัก 2 นะครับ เด่น 2 นะครับ 24 28 24 28 3 ตัว 2 ชุดนะครับ 6 2 4 5 2 8 6 2 4 5 2 8 ล่างนะครับ บอกล่างนะครับ ให้หลัก 1 เน้นหลัก 1 นะครับ 2 1 9 1 2 1 9 1 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองซุปเปอร์เฮงๆนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซอง 2 เลขนายดำ 2 เลขนายดำนะครับ ข้อมูลบนให้หลัก 2 นะครับ ข้อมูลบนให้หลัก 2 นะครับ 20 25 29 20 25 29 3 ตัวนะครับ 4 2 5 3 2 9 4 2 5 3 2 9 ล่างนะครับให้หลัก 3 นะครับ ล่างให้หลัก 3 นะครับ 3 2 3 5 3 7 3 2 3 5 3 7 นะครับ 2 เลขนายดำนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนนะครับ ข้อมูลบนนะครับให้หลัก 7 นะครับ ข้อมูลบนให้หลัก 7 นะครับ 07 47 07 47 3 ตัว 1 ชุดนะครับ 6 4 7 6 4 7 ล่างนะครับให้หลัก 9 นะครับ ล่างให้หลัก 9 นะครับ 95 98 95 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับซุปเปอร์แมนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่2มกราคม68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขแม่นบนเลขแม่นล่าง เลขแม่นบนให้หลัก2นะครับเลขแม่นบนให้หลัก2นะครับ4 2 6 2 8 2 4 2 6 2 8 2 3ตัว2ชุดนะครับ7 4 2 1 8 2 7 4 2 1 8 2เลขแม่นล่างนะครับให้หลัก5นะครับ5 2 5 6 5 8 5 2 5 6 5 8นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเลขแม่นบนเลขแม่นล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่2มกราคม68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองด่วน99รับนะครับ ด่วน99รับนะครับวิ่งบนนะครับให้หลัก5นะครับเด่น5วิ่ง5ลูด5ชอบ5งวดนี้จัดเลยนะครับบนนะครับ51 56 52 57 51 56 52 57นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับด่วน99รับ โชคดีรับเงินล้านแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่2มกราคม68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองกระต่ายทองบนล่างนะครับ หวยซองกระต่ายทองบนล่างนะครับบนนะครับให้หลัก7นะครับบนล่างเน้นหลัก7นะครับ72 75 72 75 3ตัวนะครับ4 7 5 4 7 5ล่างนะครับให้หลัก9นะครับ93 96 93 96 93 96นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองกระต่ายทองนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่2มกราคม68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองคนชี้โชค หวยซองคนชี้โชคนะครับข้อมูลบนนะครับให้หลัก2หลัก9ให้หลัก2หลัก9เน้นหลัก9นะครับ39 59 79 39 59 79 3ตัว2ชุดนะครับ4 3 9 0 7 9 4 3 9 0 7 9ล่างนะครับให้หลัก1หลัก5นะครับให้หลัก1หลัก5เน้นหลัก5นะครับ1 2 5 2 1 2 5 2 1 6 5 6 1 6 5 6นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มันๆเฮงๆนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่2มกราคม68นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองหมูเซียนนะครับชุดปราบเจ้ามือนะครับ หวยซองหมูเซียนนะครับชุดปราบเจ้ามือนะครับบนล่างนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม บนล่างนะครับ ให้หลัก 9 นะครับ ชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับ 91 93 94 95 97 90 91 93 94 95 97 90 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองหมูเซียนบนล่างชุดปราบเจ้ามือ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ มันๆเฮงๆ ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 68 ปีหน้านะครับ รวย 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 เฮง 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 กราบสวัสดีครับ